สวัสดีค่ะ จูนจากช่องจูนโกะเมาท์มอยค่ะ หน้าใหญ่ หน้าใหญ่มากเลยอะ <laughs> หน้าใหญ่มากเลย คือที่จูนต้องอัดคลิปตอนที่จูนกำลังขับรถไปทำงานนะคะ พอดีว่าจูนอะได้รับข่าวใหม่นะคะ อัปเดต เมื่อไม่กี่นาทีนี้เองค่ะ จากรุ่นพี่จูนนะคะ เขาได้ส่งข่าวมาให้จูนที่จริงเขาส่งข่าวบอกจูนหลายวันแล้วแหละ แต่ตอนนั้นอ่ะมันเป็นแค่ข่าวแบบวงในคุยกันยังไม่ได้มีเป็นประกาศออกมาจาก Immigration นะนะคะ ทีนี้วันนี้เขาประกาศกันออกมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการสมัครวีซ่าทำงานตัวใหม่ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ที่ชื่อใหม่ว่า Accredited Limited Employer Visa สักอย่างหนึ่งประมาณนี้ขอโทษด้วยพอดีจูนขับรถไปด้วยอาจจะ เอ่อพูดไม่แม่นนิดนึงขอโทษขอโทษขอโทษก่อนเลยคนที่ดูคลิปนี้แล้วงงว่าเฮ้ยทำไมคลิปนี้จูนพูดแม่นๆ เพราะว่าอยากจะรีบเอาข่าวนี้มาบอกกันก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวจูนจะใส่รายละเอียดนะคะ เอาไว้ด้านล่างคลิปอีกทีนึง ก็คือวีซ่าตัวใหม่ตัวนี้นะคะ เป็นวีซ่าทำงานหลาย ๆ ประเภทนะคะ ที่คนต่างชาติเนี่ยจะมาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์ที่นี้ข่าวดีวันนี้เนี่ยจะเป็นของสายอาชีพเชฟค่ะด้วยความที่ว่าจูนทำงานอยู่ในสายอาชีพร้านอาหารอยู่แล้วเนาะก็เลยมีความที่จะอิน แล้วก็อยากที่จะแบบรีบเอาข่าวตรงนี้มาบอกให้ทุกคนนะคะ ที่สนใจงานทางด้านนี้ให้ได้รู้กัน ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีกฎเปลี่ยนว่าคนที่จะมาสมัครงานเชฟได้เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติคือมีใบจบนะคะวุฒิในระดับเลเวลสี่นะคะ หรือจบที่ไทยก็ได้แล้วมองมาเทียบวุฒิที่นิวซีแลนด์แล้วเนี่ยอยู่ในระดับ Cookery Level สี่ค่ะ ก็อารมณ์ประมาณแบบว่าปวสอะไรประมาณนี้เนาะแต่ทีนี้ จูนอะเข้าใจว่าเชฟหลายคนอะไม่ได้เรียนมาจะบอกเลยนะว่าเชฟที่ไม่ได้เรียนมาก็ฝีมือเก่งๆดีๆทั้งนั้น แล้วก็ทำงานตามร้านอาหารหรือโรงแรมชื่อดังก็เยอะมากๆอะค่ะ แต่กลายเป็นว่าไอ้กฎที่ออกมาใหม่เนี่ยมันกลายเป็นเหมือนอุปสรรคทำให้เชฟนะคะ ที่อยากที่จะขอวีซ่าทำงานมาทำที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยติดขัดตรงที่ว่าอ้าวฉันไม่มีวุฒิฉันก็ขอวีซ่าทำงานมาไม่ได้เนาะทีนี้เขาก็เลยมีการคุยกันนะคะว่าด้วยสายอาชีพเชฟที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยค่อนข้างขาดแคลนอย่างหนักนะคะ มันขาดอยู่แล้วอะแล้วคุณไปคุณสมบัติยากอีกอะแล้วเราจะหาคนทำงานยังไงอะเห็นไหมหูเหน่อเลยว่าอินอินทีเนี้ยเขาก็เลยมีการปรับกฎตรงนี้นะคะ ว่าเขาไม่เอาตัวคุณสมบัติเกี่ยวกับเรื่องของวุฒิการศึกษาตรงนี้เข้ามาแล้วค่ะ ก็หมายความว่าเชฟนะคะ เอาแค่ประสบการณ์ แล้วก็ไปสอบนะคะ ใบประกอบวิชาชีพมาเนาะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของแบบการจ่ายประกันสังคมอะไรเงี้ยเหมือนกับที่เราเคยทำกันมานะคะ แต่ไม่ต้องใช้วุฒิการศึกษาแล้วค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะเพราะก่อนหน้านี้จูนก็คุยกับเพื่อนว่า โอ้โหแค่นี้ก็หากันยากอยู่แล้ว ยังยังจะเอาเรื่องวุฒิเข้ามาอีก ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่อยากจะมาทำงานในสายอาชีพเชฟเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ขอวีซ่าทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์ชื่อเต็มคือ เดี๋ยวจูนจะขึ้นไว้ด้านล่างเนาะ อันเนี้ยไม่ต้องใช้ qualification cookery level โฟร์ แล้วค่ะ แล้วก็ข่าวดีที่ สอง นะคะ ที่จะบอกก็คือเขาจะมีการปรับ minimum wage ขึ้นมาก็คือในเอ่อ rate ค่าแรงที่จะจ้างคนทำงานต่างชาติเข้ามานะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด จุดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ ขอโทษทีจูนไม่แม่นเท่าไหร่ แล้วเขาก็มีข่าวว่าเขาจะมีการปรับขึ้นในปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า ซึ่งเขาประกาศออกมาแล้วค่ะว่าเขาจะปรับขึ้นนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ถ้าจูนจำไม่ผิดนะ แต่กุมภาพันธ์ปีหน้าแน่นอน จะมีการปรับค่าแรงตรงเนี้ยขึ้นมาค่ะ อันนี้จะถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ขอวีซ่ามาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ เพราะว่าคุณได้ค่าแรงขึ้นค่ะ จาก ยี่สิบเจ็ด นิดๆเนี่ยกลายเป็น ยี่สิบแปด อีกนิดๆหนึ่งดอลนี่ไม่น้อยนะ เพราะ week นึงเราทำงานเกิน สี่สิบ ชั่วโมงอยู่แล้ว แล้วก็ข่าวดีอันต่อไปนะคะ ก็คือจะมีการปรับขึ้นเป็น ยี่สิบเก้า จุดนิดๆ ในช่วงเมษาปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เห็นไหมคะว่าโอ้ยวันนี้มีแต่ข่าวดีอะว่าแบบว่านอกจากว่า เออวีซ่าทำงานเชฟเนี่ย ไม่ใช้วุฒิการศึกษาแล้ว ยังมีการปรับค่าแรงขึ้นด้วยนะคะ ถามว่าการปรับค่าแรงสำคัญยังไง เกี่ยวอะไรกับพวกเรา ก็คือเวลาเราได้ job offer อะค่ะ มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาการจ้างงานด้วย ซึ่งในสัญญาการจ้างงานเนี่ย จะต้องระบุรายได้ที่เราจะได้รับต่อชั่วโมงนะคะ ยิ่งเราได้ค่าแรงเยอะเท่าไหร่ ก็เท่ากับว่าเราจะมาทำเงินที่ต่างประเทศได้มากเท่านั้นค่ะ รุ่นจูนเนี่ยตอนมาเนี่ยตอนนั้นยังกฎหมายยังแค่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด อยู่เลยโอ้โหดูดิกับแค่ไม่กี่ปีเองอะขึ้นพรวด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 เลยค่ะ จูนก็รู้สึกแบบว่าเออดีใจนะ กับคนรุ่นใหม่ ๆ ที่กำลังเตรียมตัวจะขอวีซ่าทำงานมาทำที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ โอเค จริงๆก็topic ที่จะเมาส์มอยก็มีประมาณเท่านี้แหละ คืออยากจะรีบเอาข่าวดีเนี่ยมาบอกทุกๆคนก่อน เพื่อที่ว่าจะได้รีบคุยกับนายจ้างนะคะ รีบสมัครงานกันเข้ามา แล้วก็รีบทำวีซ่ากันเข้ามาที่นี่ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วนะคะแล้วรู้สึกว่าเอ้ยคลิปนี้จูนพูดไม่งงเนาะก็ยังไงจูนฝากกันนะคะ ช่วยกันกดไลค์กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กำลังใจจูนในการทำคลิปด้วยค่ะ เดี๋ยวจูนจะรีบอัพคลิปในคืนนี้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะอัพคลิปนะคะจูนขอไปเข้างานก่อนเพราะตอนนี้จูนถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ